สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ทักทายกันอีกคือเก่าเช้า วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกห้าใกล้ฮอดสงกรานต์ แดดลมลมตกบรรยากาศลมวีวีฝนฟ้ากะ กำลังหย่อยปกแปกปกแปก บรรยากาศชุ่มชื่นพี่น้องกำลังสิไถไร่ไถนา มื้อนี้เลยมาลองหันบั้งไฟกาบกล้วย บั้งไฟกาบกล้วย สูตร ส.อุบล ลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิบบั้ง มันจะได้ประมาณจักขีด สิบบั้ง มัดละห้าบั้ง นี่มัดละห้าบั้ง ได้ประมาณ เกือบจะสองขีด เกือบจะสองขีด สิบบั้งได้ประมาณสองขีด ขี้มือที่ใส่อยู่นี่ก็สิขี้มือที่ใส่สิบ ภายในสิบบั้งนี่อยู่ประมาณ ขีดครึ่ง ประมาณน่าจะประมาณขีดครึ่ง เพราะว่ามันจะมีกาบกล้วยแล้วก็ยางแล้วก็ ส่วนของหางนำ อีกน้อยหนึ่งจะเป็นสองขีดพอดี สิบบั้งสองขีด เมื่อกี้นี้เอาขี้มือมาให้แล้วก็ห่อเป็นมัดเป็นมัด อ่าเมื่อเช้านี้ได้นำ เอาขี้มือกิโลหนึ่งมาลองเฮ็ดเป็น มัดแบบนี้ให้มันเตรียมพร้อมในการที่จะนำไปใส่ง่าย เอาใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ ห่อ กาบกล้วยเอาไว้พันกาบกล้วยไว้เป็นมัดเป็นมัด ปรากฏว่าขี้มือหนึ่งกิโลได้ประมาณเจ็ดสิบบั้ง นี่เหลืออยู่สองบั้งประมาณเจ็ดสิบบั้งเจ็ดสิบสองบั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมัดละสิบ นี่ ถ้าเขาขายทั่วไปเขาก็ขายบั้งละสามบาทมัดละสามสิบ แต่ว่าขี้มือนี่มันจะใส่หลายตัวนี้ นี่คันขาย ถ้าขายบั้งละสองบาทนี่ครับ มันก็ <laughs> มันก็ลุบนะ คือมันบ่ฮอดต้นทุน ถ้าเฮ็ดเป็นบั้ง เขาขายกันนี่ ขี้มือเขาจะบ่ใส่หลายปานนี้นะ นี่เขาก็เฮ็ดแล้วมันจะบ่บั้งใหญ่ปานนี้ ที่เขาขายอันขี้มือเป็นมัดให้เฮาซื้อมาเล่นกันน่ะมัดละยี่สิบมัดละสามสิบ นี่ก็คือขี้มือกิโลหนึ่งลองๆเอามาสั่งเบิ่งแล้วก็เอามา มัดเป็นมัดแบบนี้ห่อไว้ พร้อมที่จะเล่นมัน เวลาเล่นมันจะเล่นง่ายนะแบบนี้ ถ้าเฮาห่อไว้จั่งซี้ปั๊บเวลาเฮาสิไปเฮาก็จับดึงไปเลยหรือเฮาสิไปแข่งขันทางใดเฮาก็ถือไปเบิดมัดเลย เพียงแต่ว่าเตรียม หาง เตรียมหางเตรียมหยังไปนำให้เรียบร้อย ก็คือ กิโลหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบบั้งพี่น้อง มาที่นี่จะมา อธิบายความรู้สำหรับผู้ที่กำลังเฮ็ดใหม่ ในการใส่หาง หางนี่ให้เลือกเอาช่วงกลางๆของก้านบักพร้าว มันจังสีใหญ่ ถ้าถ้าเลือกหางน้อย อายุเลยเครื่องกลางไปแล้วนี่คือ มันบ่สมส่วนกับบั้งไฟถ้าหางถ้าหางมันน้อยนะ ถ้าหางมันน้อย มันจะ แม่นเฮาเฮ็ดถูกสูตรถูกหยังแต่ว่าบั้งไฟมันก็สิขึ้นบ่ได้ เดี๋ยวสิอธิบายลักษณะของบั้งไฟ ลักษณะของบั้งไฟที่หาง หางบ่สมส่วนกับบั้งเวลาขึ้นมันสิ เวลาขึ้นมันสิขึ้นแบบนี้นะ บั้งไฟที่บ่สมส่วนกับกับหางหางอ่อนหางน้อยมันขึ้นไปมันสิเป็นแนวนี้นี่ นี่ มันสิหันเป็นลักษณะแบบนี้นี่มันสิหันหลุนจุนหลุนจุนหลุนจุนไปแนวนี้ บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง หมุนลุนจุนลุนจุนลุนจุนนะ ภาษาหน้าฐานเขาเอิ้นว่าบั้งไฟลำดาบนี่นี่คือลักษณะ หางน้อยกับเป็นแนวนี้สิไปลักษณะแบบนี้ ระบาดนี่ ถ้าในกรณี ที่เฮา รัดดากตรงนี้แน่นนี่ใส่ยาง รัดได้หลายรอบถ้าเกินรอบหนึ่งหรือสองรอบไปแล้วรัดสามรอบหรือว่า กาบกล้วยมันอ่อนนี่กาบกล้วยมันอ่อนแล้วก็ใส่ยางรัดดึงดึงน้ำหนักหลาย ยางอยู่นี่มันรัดแห้ง บั้งไฟสิเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับตัวนี้นี่ บั้งไฟ เวลาจูดมันสิขึ้นไปสินี่ นี่มันสิดิ้นไปตัวที่ตัวแดนสินะ คือ ดากนี่มันบีบลงแห้งระบายนี่ความรัดของรูที่มันระบายนี่ มันตีบ มันก็เลยดันออกแห้งมันก็เลยดิ้นแนวนี้นี่มันสิดิ้นซักไปลักษณะแบบนี้ นี่คืออีกอาการหนึ่ง บาดที่นี่ อาการที่ เวลาเตียวเฮ็ดบั้งไฟแล้วนี่เฮาใส่ รีดหลายถ้าขี้มือดีรีดหลายรัดดากถืกสูตรถืกหยังหางสมส่วนหมดทุกอย่างแต่ว่ารีดรีดแน่นเกินไป ปกติถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเนี่ยเฮาเคยซี่หู เจาะรูสี่เส้น เจาะรูสี่เส้นบั้งไฟมันสิขึ้นตามลักษณะแบบนี้ถ้าเฮารีดพอซ้ำหนึ่งเอามือรีดนั่นนะ บั้งไฟมันสิขึ้นแบบนี้นี่มันสิขึ้นจ้าดสมมุติสมมุตินี่มันสิขึ้นไปตรงๆสิ นี่ นี่คือลักษณะว่า เฮาบ่ได้รีดขี้มือแน่นแล้วก็ซี่หูพอดี บาดนี้ถ้าเฮารีดแน่นซี่หูซ้ำเก่ากับที่เฮาไอ้บ่ได้รีดแน่นนี่บั้งไฟมันสิขึ้นจังซี่ได้บาดนี้ มันสิขึ้นจ้าดขึ้นมาจักหน่อย มันสิหยุดซะก่อนนี่ มันสิหยุดอยู่ช่วงนี้ แจ๊ดขึ้นมาแล้วมันสิมาเฮ็ดโจโรอยู่คราวหนึ่งว่ามันจังสิทางไปตองสินะแล้วบาดนี้มันก็สิอ่อนยอด ลงสินะ นี่มันสิอ่อนยอดโค้งลงสินะ นี่คือลักษณะว่า รีดแน่นเกินไปรีดแน่นแล้วกับบาดนี้ คือช่วงนี้มันแน่นแล้วมัน ความกินของขี้มือที่บ่แรงพอบ่สามารถที่ขับเคลื่อนให้มันขึ้นตรงไปได้มันจึงสิโง่ลงลักษณะแบบนี้ นี่คืออาการของบั้งไฟจะมีอยู่ลักษณะแบบนี้แหละ ส่วนมากลักษณะของบั้งไฟที่จูดแล้วจะมีลักษณะอาการเป็นลักษณะแบบนี้ สมมติว่าจูดแล้วปั๊บ ขึ้นมาสิปึ๊บขึ้นมาปึ๊บแล้วบาดนี้ขึ้นมาแล้วมันสิดิ้นมันสิเทิงๆนี่มันสิซักไปจังซี่ แนวนี้คือ ยางช่วงนี้มันอาจสิแน่นนี่ มันขึ้นไปแล้วปั๊บบาดนี้ ช่วงนี้มันสิระบายออกมาปึ๊บยางช่วงนี้มันสิรัดหลายบาดนี้ ดากก็เริ่มสิแน่นเข้าแน่นเข้ามันก็เลยดิ้น ดิ้นช่วงนี้ดิ้นช่วงยอดนะดิ้นดิ้นซักซักซักไปมันไปอยู่แต่ว่ามันหันเราเอาเราเอาไปจังซี่นะมันอยู่สูงสูง นี่คือให้มาแก้ก้นออกหน่อยนึง หมายความว่า ให้ลดน้ำหนักมือดึงลงจะเป็นลักษณะแบบให้ลดประมาณลองเบิงลองมาแก้ดากลองเบิง ถ้าบั้งไฟเฮ็ดได้ถือสูตรดีแล้วมันสิขึ้นลักษณะแบบนี้นี่ มันสิขึ้นไปตรงๆสิแจ๊ดมันสิขึ้นไปจังซี่ นี่ มันสิขึ้นไปลักษณะแบบนี้ นี่คือลงตัวหมดทุกอย่างถ้าขึ้นแบบนี้แล้วให้พยายามจำได้ว่า ให้พยายามจำไว้ว่าเฮาดึงยางซ้ำใดแล้วก็ใส่กาบกล้วยหนาบางซ้ำใด กาบกล้วยแต่ละกาบนี่มันจะบ่คือกันบางอันมีกาบหนากาบบางรัดยางเฮารัดซ้ำเก่าอยู่แต่ว่ากาบกล้วยที่หนาที่บางบ่เท่ากันนี่ มันสิมีผลสมมุติว่า เฮารัดยางขึ้นแบบนี้ดีแล้วบาดนี้บังเอิญว่าเฮาไปใส่กาบกล้วยหนาบั้งไฟมันสิไปลักษณะแบบนี้ได้บาดถ้าถ้ากาบกล้วยหนาแล้วก็รัดดาก รอบหนึ่งหรือสองรอบซ้ำเก่าบั้งไฟมันสิออกอ่อนจังซี่บาดจูดมันสิไปเรื่อยๆนี่นี่สิอ่อนไปจังซี่นะ คือกาบกล้วยมันหนาแล้วก็แรงรัดของยางมันบ่ถึงกาบกล้วยนะ นี่มันต้องวิเคราะห์หม่องนี้นำนะนี่เพราะฉะนั้นการเฮ็ดบั้งไฟมันจึงแก้ไขบั้งต่อบั้งเพราะว่ามันบ่มี ความมาตรฐานเพราะว่า กาบกล้วยแต่ละกาบนี่มันสิบ่คือกัน บางอันมีกาบหนากาบบาง แต่ว่าสมมติว่าบั้งไฟขึ้นไปจังซี่แล้วบาดนี้สมมติว่า บั้งไฟเฮาจูดขึ้นไปแจ๊ดขึ้นไปแล้วฟูออกข้างสินะ ฟูออกไปเลยหมายความว่าขาดฟูออกสิ ให้สันนิษฐานไว้ว่ากาบกล้วยนี่บางนี่ มันขึ้นไปแล้วบาดนี้ยางแถวนี้มันสิขาด ยางแถวนี้มันขาดออกปั๊บเมื่อยางขาดปั๊บฟื้อออก มันก็เลยมันสอดออกข้างก็ว่ามันไหม้ยางขาดมันก็เลยไหม้ฟื้อออกเลยนะคือมันไปบ่สุดนะนะ มันแจ๊ดขึ้นมาแล้วฟูออกสิ นี่นี่คือยางขาด ให้ให้ห้องมองนี่ข้าสันก็ใส่กาบกล้วย ที่หนาขึ้นนะนะนี่ มันก็อาการแก้มันก็มีอยู่ลักษณะซ้ำนี่แหละ มื้อนี้ก็เลยมาลองลองเฮ็ด บ่ทันได้ไปจูดดอกเพราะว่า อ่าเฮ็ดเบิ่งซื่อๆว่ากิโลหนึ่งมันสิห่อได้หลายปานใด ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วหาได้เอาไปถวายเจ้าปู่หามีผู้มา ส่งเทียบเชิญมาท่าด่วนประลองก็เลยเตรียมความพร้อมเอาไว้ <laughs> ว่าถ้ารับมือ หามีจอมยุทธนิรนาม สุ่มมาท่าประลอง <laughs> เมื่อใดคันมีผู้มาท่าประลองเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่ง ว่าสิเป็นแนวใด ตัวนี้เฮ็ดแล้วก็สิ ให้เพิ่นเอาไปลองเบิ่ง ให้ไปลองจูด ว่าสิเป็นแนวใดเพิ่นมาจากกรุงเทพฯนะ เอาพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า สงสัยอันใดคอมเมนต์มาถาม